สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาฟังข่าวเกี่ยวกับ Bloomberg นะครับ เปิดดัชนีนวัตกรรมประเทศไทยพุ่ง 4 อันดับ และหลังจากนั้นนะครับ เราจะไปติดตามข่าวการรถไฟแห่งประเทศไทย ลุยเปลี่ยนสัญญาณ ATP รถไฟดีเซลเข้าสถานีกลางบางซื่อ รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวแรกนะครับ เป็นรายงานข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ เป็นข่าว Bloomberg นะครับ เปิดดัชนีนวัตกรรม ซึ่งประเทศไทยมีอันดับพุ่งขึ้น 4 อันดับ สำหรับดัชนีนวัตกรรม Bloomberg ประจำปี 2564 นะครับ มีการจัดอันดับจาก 60 เขตเศรษฐกิจที่มีนวัตกรรมมากที่สุด พิจารณาจาก 7 เกณฑ์ พบว่าประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 36 นะครับ โดยดีขึ้น 4 อันดับจากปี 2563 มีคะแนนรวม 65.42 คะแนนเมื่อพิจารณาตามเกณฑ์ ซึ่งคะแนนตามเกณฑ์ต่างๆ มีดังนี้นะครับ ความเข้มข้นด้าน R&D ได้ 36 คะแนน การผลิตมูลค่าเพิ่ม 18 คะแนน การผลิตภาพ 52 คะแนน ความหนาแน่นของไฮเทค 33 คะแนน ประสิทธิภาพตติยภูมินะครับ หรือการวัดความแพร่หลายของการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย 30 คะแนน ความหนาแน่นของนักวิจัย 45 คะแนน การจดสิทธิบัตร 35 คะแนน สำหรับอันดับ 1 ถึง 10 ที่มีการจัดอันดับนะครับ ได้แก่ อันดับ 1 ประเทศเกาหลีใต้ อันดับ 2 ประเทศสิงคโปร์ อันดับที่ 3 ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อันดับที่ 4 ประเทศเยอรมนี อันดับที่ 5 ประเทศสวีเดน อันดับที่ 6 ประเทศเดนมาร์ก อันดับที่ 7 อิสราเอล อันดับที่ 8 ประเทศฟินแลนด์ อันดับที่ 9 ประเทศเนเธอร์แลนด์ และอันดับที่ 10 ประเทศออสเตรียนะครับ นับตั้งแต่บลูมเบิร์กมีการจัดทำดัชนีนวัตกรรมมาทั้งหมด 9 ปีนะครับ เกาหลีใต้ครองที่ 1 มาถึง 7 ปี ซึ่งปีนี้ประเทศเกาหลีใต้ทำคะแนนได้ถึง 90.49 ในคะแนนเต็มร้อยนะครับ เป็นประเทศเดียวที่ทำคะแนนได้เกิน 90 คะแนน สำหรับการจัดอันดับในปี 2564 นะครับ ได้สะท้อนถึงโลกที่ใช้นวัตกรรมเป็นธงนำในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโควิด เชื้อโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับ ตั้งแต่ความพยายามสกัดการแพร่ระบาดของรัฐบาลไปจนถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลที่ใช้เพื่อให้ทุกประเทศเดินหน้าต่อไปได้ รวมถึงการแข่งขันพัฒนาวัคซีนเพื่อหยุดยั้งโควิด-19 เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับเป็นข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทยลุยเปลี่ยนสัญญาณ ATP รถไฟดีเซลเข้าสถานีกลางบางซื่อ เป็นรายงานข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมเปิดให้บริการสถานีกลางบางซื่อว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยอยู่ระหว่างเตรียมทดลองเดินรถเสมือนจริงรถไฟชานเมืองสายสีแดงช่วงบางซื่อรังสิตและช่วงบางซื่อตลิ่งชันที่จะเริ่มต้นในเดือนมีนาคมนี้นะครับก่อนจะเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการในเดือนกรกฎาคม 2564 และหลังจากนั้นจะเปิดให้บริการเชิงพาณิชย์อย่างเป็นทางการในเดือนพฤศจิกายน 2564 และนอกจากนี้นะครับการรถไฟยังเร่งปรับเปลี่ยนระบบอาณัติสัญญาณเป็นระบบควบคุมรถไฟของยุโรปนะครับซึ่งเป็นระบบมาตรฐานในการป้องกันและควบคุมความปลอดภัยอัตโนมัติของรถไฟหรือ ATP โดยจะติดตั้งบนหัวรถจักรของรถไฟในปัจจุบันทั้งหมดเพื่อรองรับระบบภายในสถานีกลางบางซื่อด้วย นายนิรุตยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าขณะนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยได้นำร่องติดตั้งระบบ ATP กับรถไฟดีเซลเสร็จแล้ว 2 คัน ซึ่งเป็นขบวนรถที่ให้บริการทางไกลในระบบรถไฟทางคู่อีกทั้งการรถไฟแห่งประเทศไทยยังอยู่ระหว่างเปิดประกวดราคาติดตั้งระบบ ATP กับหัวรถจักรที่มีอยู่ในปัจจุบันอีก 70 คัน วงเงินกว่า 500 ล้านบาท คาดว่าจะใช้เวลาติดตั้งระบบ 2 ปีซึ่งจะทยอยแล้วเสร็จนะครับในปี 2564 ถึงปี 2566 รายงานข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทยยังแจ้งเพิ่มเติมอีกนะครับว่าการรถไฟมีแผนติดตั้งระบบ ATP เพื่อปรับปรุงรถไฟดีเซลรองรับการใช้สถานีกลางบางซื่อโดยเบื้องต้นกำหนดแผนติดตั้งระบบดังกล่าวแบ่งเป็น 2 ระยะรวม 177 คัน แบ่งเป็นระยะที่ 1 นะครับจำนวน 120 คันประกอบด้วยรถจักรดีเซลในปัจจุบัน 70 คัน เร่งรัดให้ติดตั้งแล้วเสร็จในปี 2564 ถึงปี 2566 และจะทยอยรับมอบหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้าน้ำหนักกดเพลา 16 ตันต่อเพลานะครับพร้อมอะไหล่ 50 คันตามที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ลงนามสัญญาร่วมกับกิจการร่วมค้า AFR และบริษัท River Engineering จำกัดให้เป็นผู้จัดหาและจะมีการติดตั้งระบบ ATP แล้วเสร็จรวมวงเงินกว่า 6.5 พันล้านบาทซึ่งจะทยอยส่งมอบตั้งแต่ปี 2565 สำหรับระยะที่ 2 นะครับจะทยอยปรับปรุงหัวรถจักรของการรถไฟเพิ่มเติมอีก 57 ขบวนเนื่องจากปัจจุบันหัวรถจักรดังกล่าวอยู่ระหว่างทยอยปรับปรุงซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ตามแผนเมื่อมีการปรับปรุงเครื่องยนต์ก็จะติดตั้งระบบ ATP คู่ขนานไปด้วยเพื่อพร้อมต่อการให้บริการอย่างไรก็ตามนะครับจากแผนที่กำหนดในเบื้องต้นการรถไฟมั่นใจว่าจะเพียงพอต่อการให้บริการรองรับการเปลี่ยนแปลงระบบพัฒนารถไฟไทยสู่มาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด ทั้งนี้นะครับระบบดังกล่าวจะช่วยยกระดับความปลอดภัยให้กับการขนส่งระบบรางในไทยเนื่องจากระบบดังกล่าวสามารถคำนวณความเร็วสูงสุดที่ปลอดภัยสำหรับรถไฟแต่ละคันโดยมีระบบอาณัติสัญญาณเตือนในห้องพนักงานขับรถไฟและระบบออนบอร์ดที่ทำการบังคับรถไฟหากมีการใช้ความเร็วเกินกว่าอัตราความปลอดภัยที่กำหนด เรามาปิดท้ายกันที่ความคืบหน้าของโครงข่ายถนนโซนตะวันตกนะครับซึ่งจะมีการเปิดถนนวงแหวนสาย 2เป็นรายงานข่าวจากประชาชาติธุรกิจนายไทวุฒิขันแก้วผู้อำนวยการสำนักงานโยธากรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าประมาณต้นเดือนเมษายน 2564 นี้นะครับทางกทม.จะเปิดการจราจรโครงการต่อเชื่อมถนนกาญจนาภิเษกถนนพุทธมณฑลสาย 2 ซึ่งงานก่อสร้างจะแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคมนี้นะครับจะเร่งปรับปรุงภูมิทัศน์ให้แล้วเสร็จก่อนเดือนเมษายนนี้หลังจากเริ่มก่อสร้างตั้งแต่เมื่อวันที่ 25 กันยายน 2561มีบริษัทประยูรวิทย์จำกัดเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างโดยวงเงิน 1,135 ล้านบาทซึ่งล่าช้าจากสัญญาที่กำหนดแล้วเสร็จในวันที่ 13 กันยายน 2563 ที่ผ่านมา สำหรับรูปแบบโครงการนะครับจะเป็นการก่อสร้างทางยกระดับจากถนนกาญจนาภิเษกถนนพุทธมณฑลสาย 2 ขนาด 4-6 ช่องจราจรและทางแยกต่างระดับบริเวณจุดตัดถนนพุทธมณฑลสาย 2 และการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กขนาด 6 ช่องจราจรพร้อมจุดกลับรถใต้สะพานระบบระบายน้ำระบบไฟฟ้าและแสงสว่างรวมระยะทาง 1.67 กิโลเมตร นายไทวุฒิยังได้กล่าวต่อนะครับว่าโครงการจะเพิ่มประสิทธิภาพการจราจรของพื้นที่ฝั่งธนบุรีช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรบริเวณถนนจรัญสนิทวงศ์ถนนกาญจนาภิเษกถนนพุทธมณฑลสาย 2 ถนนเพชรเกษมถนนบรมราชชนนีถนนสายรองโดยรอบนะครับและยังเชื่อมโยงโครงข่ายถนนระหว่างพื้นที่กรุงเทพมหานครโซนตะวันออกและตะวันตกให้สมบูรณ์เดินทางสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น นายไทวุฒิยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าทั้งนี้โครงการต่อเชื่อมถนนกาญจนาภิเษกถนนพุทธมณฑลสาย 2 เป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างถนนพรานนกถนนพุทธมณฑลสาย 4 ซึ่งมีระยะทาง 15.2 กิโลเมตรซึ่งทางกทม.แบ่งการก่อสร้างออกเป็น 4 ช่วงด้วยกันนะครับได้แก่ช่วงที่ 1 จากถนนจรัญสนิทวงศ์ถึงถนนกาญจนาภิเษกความยาว 7.13 กิโลเมตรเปิดใช้งานเมื่อปี 2558 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช่วงที่ 2 ถนนกาญจนาภิเษกถึงถนนพุทธมณฑลสาย 2 ในระยะทาง 1.67 กิโลเมตรซึ่งจะเปิดใช้ในเดือนเมษายน 2564 นี้และช่วงที่ 3 ถนนพุทธมณฑลสาย 2 ถึงถนนพุทธมณฑลสาย 3 ระยะทาง 3.4 กิโลเมตรนะครับซึ่งมีการเปิดประมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่าก่อสร้างรวมงานระบบไฟฟ้าและประปาในวงเงิน 1,403 ล้านบาท ซึ่งขณะนี้ได้ผู้ชนะการประมูลงานโยธาแล้วคือกลุ่มกิจการร่วมค้า SCP ในวงเงิน 1,532 ล้านบาท ซึ่งตอนนี้นะครับอยู่ระหว่างให้สิทธิผู้เสนอราคาพิจารณาอุทธรณ์หากไม่มีข้อขัดข้องใดๆนะครับ คาดว่าจะเซ็นสัญญาได้ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ซึ่งจะใช้เวลาก่อสร้าง 720 วันหรือประมาณ 2 ปี ส่วนช่วงที่ 4 นะครับ ถนนพุทธมณฑลสาย 3 ถึงถนนพุทธมณฑลสาย 4 นะครับ ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร อยู่ระหว่างขอจัดสรรงบประมาณเพื่อเวนคืน และก่อสร้างในปี 2565 ในวงเงิน 1,300 ล้านบาท ซึ่งทั้งนี้นะครับยังไม่รวมงานระบบไฟฟ้าและระบบประปา หากได้รับอนุมัติจะใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมด 720 วัน ครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ ความคืบหน้าของโครงการต่างๆ เพื่อนๆ สามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ